แม่เป็นไงครับที่นี่
สนุกดีค่ะ เด็กๆก็สนุกนะคะ
ค่ะ
นีน่าคะนีน่าสนุกไหมคะ
นีน่าสนุกไหมคะ
แล้วนีน่าทำอะไรไปแล้วมั่งคะลูก
ค่ะ
นีน่าทำอะไรไปแล้วมั่งคะ อันนี้ของนีน่าหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยสวยมากเลย
นีน่าทำอะไรคะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ นางเงือก แล้วตอนนี้หนูกำลังทำอะไรคะ
ค่ะ
กล่องกระดุกกระดิกใช่ไหมคะ
โอเคเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ ครับอยากมาอีกไหมครับ คุณพ่อเป็นไงครับที่นี่
อ๋อโอเคครับผม สนุกสนุกครับ สนุกกว่าโลกอีกครับ
บ้านมะลิ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะวันนี้
วันนี้เรามาเล่นที่ Imaginia
ค่ะ
วันนี้มาทัศนศึกษากับโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
เพื่อนมาเต็มเลยโอ้โหสนุกไหมสนุกไหม
เพื่อนมาทั้งห้อง ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะโอเค สนุกไหมครับ
เอาไหมคะสนุกไหมคะ
ไหนมองกล้องหน่อยสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ หนูชอบอะไรมากที่สุด
ชอบกิจกรรมอะไรคะ ไม่รู้
โอ้ไม่รู้
ชอบอะไรอะบอก
สไลเดอร์ไหมอย่าง
<laughs> ชอบอะไรคะ
สไลเดอร์ชอบไหม กิจกรรมแรกเลยคุณแม่รู้
ชอบอะไร
ปีนอ่ะ
ใช่ไหมที่ปีนตะข่ายใช่ไหม
ใช่ไหมคะเอามอง
ไหนมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยไหนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมชอบไหมคะที่ปีนตะข่ายใช่ไหมคะ โอ้ตกหลุม
ครับเป็นไงครับมาที่นี่สัมภาษณ์ครับคุณแม่
สนุกไหมลูกคุณพาสนุกไหมคะ
ชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบอะไรมากที่สุดคะ
ไหนระบายสีเหรอ โอ้โหมาระบายไกลเลยนะครับ
อ๋อทำตุ๊กตา
ไหนช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
นางเงือก
โอ้โหสวยเลยเอ้ยเก่งมากเก่งมาก โอเคมาอีกไหมคะมาอีกไหมคะมาอีกไหมคะอยากมาอีกไหม
มาอีกไหม
อยากมาอีกไหมลูก
มาอีกไหม
ยิ้มหวานที่หนึ่งยิ้มหวานที่หนึ่ง นะครับสวัสดีครับป้าแม่ตอง
สวัสดีครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมครับสนุกครับ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะมองตรง
หนูใบตองชอบเล่นอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเล่นอะไรลูก
ชอบอะไรคะ
ชอบเล่นอะไรสิลูก
เล่นอะไรคะ
ชอบเล่นอะไรทั้งหมดที่มา
ชอบทุกอย่างเลยสไลเดอร์ไหม
เหรอให้มาอีกมาไหมคะมาไหมคะโอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนหนูเล่นอะไรอยู่คะ เล่นอะไรอยู่ เล่นกับเงาใช่ไหมสนุกไหมคะ ไหนไหนไหนเล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อย กลางปีกหน่อย ว้าวว้าวสวยมากโอเคคุณแม่เป็นไงครับมาที่นี่
สนุกค่ะเหนื่อยด้วย
เหนื่อย โอเค bye bye หน่อย bye bye หน่อยไปแล้วไปแล้ว bye bye น้องการน้องกัปตันนี่เป็นไงน้องกัปตันเล่นอะไรอยู่ครับ
อะไรคะ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรโชว์สิดิ
เล่นอะไรลูก นะ ไหนโชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อย โอ้โห ชอบไหมครับสนุกไหมสนุกไหมลูกสนุกไหมครับ สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
พูดดังๆเลย
โอ้นี่ไม่ได้มาครับใช่ไหมครับ <laughs> คุณพ่อว่าไงครับคุณพ่อมาที่นี่
โอเคครับสุดยอด
<laughs> คุณแม่ล่ะครับ
ค่ะน่ารักดีค่ะเด็กก็เล่นหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะโอเคบ๊ายบายครับ
เนี่ย
สวัสดีครับบ้านน้องอะไรครับเอย่าครับเอย่าทำอะไรครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ
ทำรัง
ทำรังเงือก
นำไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยหน่อยโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
โชว์หน่อยลูกมาโชว์หน่อย
ไหน
นี
โอ่้ยสวยมากเลยโอเคสนุกไหมครับสนุกไหมครับ สนุกค่ะคุณพ่อเป็นไงครับมานี่
ดีครับดีครับมามีอะไรให้เล่นเยอะเลย
ครับ ครับคุณแม่ล่ะครับ
ดีค่ะเล่นกับลูก
<laughs> โอเคบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เมตาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเป็นไงคะสนุกไหมครับที่นี่ ครับ
ปีนค่ะปีนบ๊ายบายแล้ว
แก้เป็นไงบ้างมาที่นี่
สนุกค่ะ
มาอีกไหม
เด็กๆน่ารักดีมา
<laughs>
เด็กๆสนุก
ครับบ๊ายบายก่อนเมตตาบ๊ายบายก่อน
ค่ะ
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ ทำอะไรกันอยู่ครับทำอะไรกันอยู่ลูก
อยู่ลูกทำอะไรกันอยู่บอกก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยังไม่ส่ง
ฮะ ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำหน้าบาน
โหล
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหม
สนุกไหมครับ
เดี๋ยวลูกยังไม่เสร็จ
เป็นไงครับมาที่นี่
สนุกค่ะ ลูกได้เรียนรู้แม่ก็ได้เรียนรู้ด้วย
เออเหรอครับ น้องปาร์คมาอีกมาไหมครับมาไหมครับ อยากมาอีกไหมครับปาร์คครับตอบหน่อยปาร์คตอบหน่อยเล่นอะไรเนี่ย อ๋อทำหน้า
ทำหน้านี่ใส่ตรงนี้นี่ใส่ด้านหน้า
โอเคอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนแค่นี้ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye เร็ว ครับเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เราเล่นกี่รอบแล้วครับเล่นกี่รอบแล้วครับ
โอ้ย10 รอบ
ไหนอิมเอ็มไหนอิมเอ็ม
นั่นค่ะ
อิมเอสวัสดีค่ะอิมเอสวัสดีค่ะก่อน เอาไปแล้วเขาจะไปเขาจะไปแล้ว
เดียว
อันนี้อิมเอ็มก็คงจะเป็นรอบที่
กันค่ะ
20แล้วมั้งครับเนี่ย หาเวลาถ่ายรูปให้ยากมากนะครับก็ ไปแล้วรอบที่20โอเคครับวันนี้
สนุก
นี่หนูเล่นกี่รอบแล้วคะเนี่ย
10 รอบ
ว้ายเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เล่นร้อยรอบ
อยากมาอีกไหมคะอ่ะอยากมาอีกไหม
อยากมาแสน
ไหนมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
อยากมาแสนพันรอบปี
โหลโหล
พันแสนเก้าล้าน
เหรอแล้วมีอะไรฝากบอกคุณแม่ไหมคะมีอะไรฝากบอกคุณแม่ไหม มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
สไลเดอร์อยู่ค่ะ
บอกว่าไงนะ
หนูยังเล่นสไลเดอร์อยู่
ค่ะหนูจะกลับบ้านไหมวันนี้
ไม่กลับ
โอเคค่ะรับทราบเลยนะคะ เล่นอะไรกันอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ โอ้โหไม่ <laughs> คุณพ่อเป็นไงครับมาเนี่ยสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีครับ <laughs> นานๆได้เข้ากรุงเทพ
อยู่แต่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรครับ
อยู่แต่ตรงนี้หรือเปล่าหรือไปตรงอื่นแล้ว
ไปทุกฐาน
โอเค
ระวังระวังพี่เขานิดนึงนะลูก
สวัสดีครับคุณพ่อสนุกไหมครับ
ลองเล่นดูว่าเป็นยังไง
โอ้โห คุณลูกไปไหนแล้วครับเนี่ยคุณลูก ฝากบอกคุณแม่หน่อย ลูกมีความสุขไหมครับ
happy มากครับ
โอเคครับอยากให้มาด้วยเนาะ
ใช่
ครับสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยไหนสวัสดีสวัสดีคุณแม่หน่อยสวัสดีให้คุณแม่หน่อยสวัสดีคุณแม่หน่อยสวัสดีครับสนุกไหมลูกสนุกไหมลูกสนุกไหมครับสนุกไหมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยครับนี่ครับเป็นไงครับ โรงเรียนเรา พัฒนาการทางด้าน dance step ดีมากเลยครับ บิดต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 
ชูมือ
ลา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